เชื่อหรือไม่ นี่คือชีวิตของนักลงทุนคนหนึ่ง ผมชื่อกบและเป็นมนุษย์เงินเดือนทั่วๆไปนั่นแหละครับ ไม่ต้องเฝ้า ด้วยการแจ้งเตือนเมื่อมีสัญญาณของการซื้อขาย ไม่ตกรถ แจ้งเตือนทันทีเมื่อมีสัญญาณของจุดกลับตัวสำหรับการซื้อ ไม่ติดดอย ตัดขาดทุนคัทลอสได้เร็วขึ้น ด้วยสัญญาณแจ้งจุดกลับตัวสำหรับการขายเมื่อเทรนด์เปลี่ยน ไม่ขายหมู ทำกำไรในระดับสูงสุด หรือในจุดที่เหมาะสม ด้วยการแจ้งสัญญาณของจุดกลับตัวสำหรับการขาย ผมใช้ชีวิตได้แบบสบายๆ เป็นนักลงทุนที่ทันกระแสได้แบบไม่ยาก ไม่ต้องเฝ้า ไม่ตกรถ ไม่ติดดอย ไม่ขายหมู Smile Trader ตัวช่วยที่ทำให้คุณยิ้มได้ ไปกับการลงทุนที่ง่ายขึ้น นวัตกรรมใหม่แห่งปี สองพันสิบสี่ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ อย่าเพิ่งเชื่อ จนกว่าจะได้พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง